แปนจุ้มอยากว่ายน้ำ
ว่ายไม่ได้จุ้ม
ทำไมอ่ะ
ฝนจะตกแล้ว
แปนใจร้ายจำไว้เลยอะจิบจิบ
พอตกเย็นจุ้มเหม่งก็มาแทะทิชชู่เฉยเลย หยุดเลยจุ้ม
อุ้ยนี่กันนี่กันอะจิบจิบ
จุ้มเหม่งหยุดเลย
ไม่หยุดแปนไปเอาอันใหม่เลยจุ้มเหม่งจะทำสโนว์
จะใช้หมดนี่เลยเหรอ
ใช่ใช่จุ้มใช้หมดนี่เลย
แบ่งกันใช้บ้าง
แปนไปเอาอันใหม่เลย อันนี้ใช้ไม่ได้แล้ว
โอ้ยจุ๊มเหม่งหิมะเต็มห้องแล้ว
โอ้ยจุ้มเหม่งเบื่อ
จุ๊มเหม่งพอแล้ว พรุ่งนี้พาไปว่ายน้ำ
โอเค
We are the champions, my friends.
ให้ไว้ตั้งแต่แรกก็จบไปแล้ว